สอง พะเยาเจ๊เต็งซีอีกแล้ว
วันนี้
วันนี้หรอก
โอ้
กระซ้าง
อย่าสร้าง
เขย่าสองเทื่อเนาะไผก็เขย่าเป็นหรอก
เออ เขาจะอุ้มอ่ะซียูแพ้อุ้มอ่ะ
อืม อุ้มที่ล่ะ อุ้มแตง
เออ
เคยเห็นบ่ลิงอุ้มแตง
นี่ซีอีกแล้วนี่
สีคือเอาเอาไอ้แนวแนวนี้มาให้นี่ไหม
อ่ะอ่ะเต็งซีเนี่ยเอา
เต็งซีเนี่ยเอา
เออจากหาไปเต็งซีเด้อ
ตัว ตัวถกซีบูบูหกสี่มันมาหาเต็งสี่หาสาม
หกใบ
หาสองมาหาสองเท่าไหร่
อย่างละสามพัน
ยางละสามพันอยู่หกสูงเลยจ้า
มีสี่บ่เนาะ
สี่เหรอ
สองเม็ด
บ่มีนะ
มีใจเขาเราเพิ่งนะเจ๊
สี่
อืม
สี่สอง
สี่บ่มีเอาไปโหลด
หกใบ
หาสามแม่นบ่
มีเท่าไรเก็บให้หมด
ตำสี่เลย
ถ้าหนูไม่เก็บเจ๊เก็บเอง
หกสี่เลย ฮะเปิด
อะไรนะเก้าหกสี่
เดี๋ยวเพกเพกลงซีว่ะเต็งอยู่บ่
เต็ง
ที่แรกกันบ่มือหนึ่ง
เออ
หนูมาจากไสมึง
กันบ่โอเครู้เรื่อง
ตอนเด็กเอามาจากไส
หาสามบ่เขาจะ
อันนี้กากหกสี่นะ
อืม
อืม
โอ้โหเต็งสามเลย
มาผมเล่นเอง
มันเด่นเอง
ผม ผมมักซีเนี่ยเอา
ทีเอ
เออ
อ เปิ
อ่าเอาเบิ่งด้วยเป็นยังไงวะ
ด ทีทีหก
สี่ที
เปิด
สี่ทีสองก็ได้
นั่น
หกสองสองโอ
ไม่เหลือ
เรียบร้อย
้
กักตัวนี้อะไรอ่ะ
เจ๊เจ้าขึ้นไม่คอย
บ่เหลือ
เต็งสามโมมีเจ้าออกจากหกสี่คอยไป หาสองโมมีนะจ๊ะ เอ้ยหาสามโมมีนะจ๊ะมัมจ้า กินนะจ๊ะ
กักกิน
เจ๊ได้สามมันมีสามเลย
กักหาซองเลย
อืม
สี่ก็บ่เหลือ
เออเพิ่นเขย่าดีเนาะเจ๊เนาะ
โอ้ซ้อมจนซ้อมได้ดีเนาะ
เจ๊เพิ่นเขย่าดีแบบนี้
โอ้ย ตาเดียวหันละ
เจ๊คือบ่เดินสายเจ๊เจ๊เขย่าดีปานนี้
หนึ่งตัว
บ่ออกข้างนอกบ่ได้
ข้างนอกว่าได้
อยู่แต่ในบ้านได้แต่ละบ้านก็ยังเสียอยู่
อืมตาเนี่ยโดนเต็ม
เนี่ย
มันไม่ดอก
ๆห้วย
ออกดีออกหนีซี่แล้ว
หาซี่สองที่ขันมาน่ะ
เราบ่เอา เราบ่เอาเลย
เพิ่นเขย่าแบบนี้มันสิออกสิบเอ็ดนะ
ขอนั่นเห็นไหม
เราบ่เอา
มันมันต้องเหลือสี่ตัวหนึ่งมั้งหั่นหาสี่สองตัวเหย้าเลย เอาอีกแล้ว
หาสี่สองกับเท่านี้
หาสี่สองอีกแล้ว
อืม
ไหนวะ
เต็งสองดีกว่า
จำเท่านั้นแล้วเนี่ย
เออ มีโอกาสออกต่ำหกมาเต็งต่ำอันนะหกสองมาห่วยหกสองคือไกลกันนะวะอยู่ต่ำสองเลยหกสามมากึบ
ยังละสาม
โอ้โหเต็มเครื่องห้าจ๋องเอี่ยว
หาสองเยียวยังว่าเลย
แม่น
คอยเต็งหกเตะ
เจ้าเต็งหกต้นหกสอง
ตำ
ลดหกสาม
สองเยียว
สองเอียวเต็มเต็มอ่าสองเอียวเต็มเต็ม
สามใบ นี่ก็ ตามเยียว
สามเอียวเต็มเต็มเปิด
อ่าขายยังละสามไปเออชม
เอาวะคนสวย
ห้า
บ่บ่
ห้าช่องเยียว
เออ
เต็งหกนะ
ฮะ
เอาไปเต็งหก
เนี่ย อะ
เอาไปเต็งหก
อะ
ตัวเต้งกันบ่
อืม
เอาเขาเอาดิ
เอาอย่างเงี้ยไปกักหกสี่เอาไหมไฟเสีย
ตัวตัวตัวเต้งเขาเขาเอาเต้งบ่
เอาแต่เต็งอย่างเดียวกักหกสี่
ผมเอาแล้ว
ฮะ
เขาเอาเขาเอา
อืม
ผมเอาผมใช้กักหาซี่เนี่ย
จะไปกลางหาซีนบ่
เอา
เออ ได้บ่เลือกเอาให้ขาดเลยบ่
เอาให้ขาดไปเลยเพราะมันเครื่องมัน
เอาให้ขาดบ่
เฮ้ย
ขาด
หกสี่ตามหาเลย
มาใส่พี่
โอเคไป
เออ
เออรู้เรื่องโทษ
เตะเตะวันนี้ เตะเตะ
เตะลง
เตะลงต่ำเลย
โอเครู้เรื่องนะ
กลางหาต่ำเตะ
เตะเตะ
โอเครู้เรื่องเด้อ
เตะลงต่ำเบิดเด้อ เปิด
อ่าห้าสองเหี่ยว
ห้าช่องเอียว ช่อง
หกสี่เต็มเลย
หกสี่
โอ
เห็น
้
สาม
เดี๋ยวเอาไม่ใช่เอาไม่ใช่
สามสามหมื่นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติงช่องค่อย
ถือกันด้วยนะ
เอาขึ้นไปคือเอาตัวนี้ที่เอาไป
อืม
ค่อยเตะบ่เสียตัวเตะ
ไปที่เสีย <laughs> สามหมื่นเต็มเลย
เดี๋ยวค่อย
เจ้าจ่ายเล่น
เจ้าอะจ่ายเจ้าเป็นคนยักไปหกสี่
เจ้าคนยากเจ้าของใจ
เจ้าจ่ายมาซะก่อนเนี่ยเจ้ารับผิดชอบเจ้าก่อน
เออจะไปชอบไปก่อน
อันนี้เต็งหกเนี่ยเต็งหกหกสองสามใบเนาะ
เอาไป
เนี่ยเต็งหกไป เดี๋ยวค่อยตั้งใจหก
จะ
หกสามหมื่นแปดเนาะ
แม่น
รวมเบิดหนึ่งสอง
เดี๋ยวเจ๊เจ๊อะไรเจ๊
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หกหมื่น
หก
สามหมื่น
เก้า
หมื่น
สามหมื่นพอแล้ว
สิบ สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดอะไปหมื่นแปดครบ
อิ๊ว
ได้เจ๊
ได้จอจอเลย
จ่ายครบแล้วเด้อเต็งหกกับหกสอง
ได้เจ๊ละหกหมื่น
ล็อกประตูหน่อย
ข่อยก็คือมักสอง
กดล็อกเลยข้างหลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยยากระเตะอยู่บนนอน
สามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสองหมื่น
ฝุ่น กล้องมันอืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ค้นไปทำไมกล่องฝุ่นมันมี มีฝุ่นเอาลงมาดู
เจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบอ่ะสี่หมื่นอีกสองหมื่น
เห็นบ่
เห็นบอเจ๊โอ้
บอกว่าอย่าเอาเสาเกินข่อยเองนี่มันผ่าถ่ายดีได้
อืม เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไปเอา
เขาสอนจนสามเทื่อ
เออเงินได้มาเจ๊เอาขึ้นมาแล้ววะ
เขาสอนจนเอาได้
นะเขย่าเจ๊บัดนี้
เด้อ
แปดแปดพันพอละสี่สี่เลยล่ะแปดกับห้าสี่สี่สอง
ก่อนก่อนหน้านี้ออกหยัง
ไอ้หกสองสอง
แม่น
หกสองสอง
แม่นบ่
อืมแล้วที่มีสองสี่สองน่ะสี่สอง
มันกินดึกอยู่ดีเนาะ
อืม
ว่ามันขึ้นมาสนิทมันนั่นนะ
คิดอะไรหยังเต็งห้าเต็งเต็งสองไว้ก่อน
เต็งสองแหละ
อืมเอาไปเต็งหาอย่างเดียวไอ้แค่สองมาสี่สอง
ห้าสอง หกสองสองแม่นบ่เอาห้าสามนี่
ไปชมไม่เดินนะไม่ให้เดินเจ๊ก็ไม่เดินบ่
เอาเดินบ่เนี่ย
เดินบ่เดิน
เดินบ่เดิน
นั่งดีอีก
บ่ได้บ่เดินไปเปิด ชม
จากหกฮะ
อืม
ไปบ่ดอกหาเจ้าเลยบอก
ว่า เจ้ามามาเนี่ย
ไปไปไหนเออ
เปิด
เอ็ด
วัดกันเลยหกกับสอง
เออ
ช้อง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 ฉามเมตร
สองมาเต็งสอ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 ง
ช้องฉามเมตรนะจ๊ะติงช้องจ้า
เต็งสองเต็งสอง เต็งสองเต็งสองจ้า
เอาช้องเลยนะ
เต็งสองเต็ง
หมด
ขอยอันนั้น
สองเต็ง
แล้วบ่นะ
ขอยหนึ่งสองหมื่นเดียวดิ
หมดเลยจ้า ติงสองช้องหมื่นจ้าคนละหมื่นนะทั้งหมด
เออเต็งสองครับเต็งสอง
แล้วก็กักช้องต่ำอีก
อ่า
ได้เต็มเต็มๆนะช้องช้องช้องเลย
อันนี้อันนี้กินไปเลยเจ๊กินไปดิ
เอ้ยกินไปเจ๊อ่าเจ๊กินไปโอ้เจ๊ได้เยอะเอาไปเลย
กินกิน
สองหมื่นเจ็ด
ฮะ
สองหมื่นเจ็ดรวมหมด
ไม่เพื่ออะไรขึ้นลงเจ็ดพัน
คือลงเจ็ดพัน
เจ็ดพันเต็งที่ทั้งที่เจ็ดพันมั้ง
โอเค ลงที่เจ็ดพันเดี๋ยวได้เท่าไหร่ฮะนับซอยข่อยนะข่อยขึ้นบอกช้องต่ำ
เท่าไหร่ สองตาม
ช้องต่ำช้องช้องหมื่นเจ็ด
เต็งบ่
ช้อง
หาม
กัก
หาหาหมื่นสี่
กัก
กักสองหมื่นเจ็ด
โอ้กักบัว
มัน
โอ้ก็ได้สองหมื่นเจ็ดตัว
กระสองหมื่น
อันนี้สองหมื่นเจ็ด
ตองสองนะ กักสองตามสองหมื่นเจ็ดก็ได้สองหมื่นเจ็ด
มันได้พะโลเด้มันได้พะโลเด้
เตะกับกักเท่าใดได้เท่านั้น โอ้
สองมันบ่ได้เท่านั้นเด้
สองหมื่นเจ็ดบอกสองหมื่นเจ็ดอีก
ห้าหมื่นสี่
เนี่ยเต็งซ้ำเต็งสองนี่เท่าไหร่หมื่น
หมื่นสาม
หมื่นสามอันนี้หมื่นสี่ซะ
อืม
อืม
หมื่นสามได้
สามหมื่นเก้า
ได้สามหมื่นเก้าล่ะสามหมื่นเก้าสามหมื่นเก้าบวกอีกบวกอีกหมื่นสี่
สองหมื่นเจ็ด
บวกอีกหมื่นสี่
เป็น
สามหมื่น
เป็นสี่เป็นห้าหมื่นเป็นห้าหมื่นสาม
เออ
แม่นบ่
เออห้าหมื่นสาม
สามหมื่นเก้าสี่หมื่นห้าหมื่นสาม
ห้าห้าหมื่นสาม
บวกอะไรก็
ได้ทั้งหมดห้าหมื่นสาม
บวกเงินสี่
ห้าห้าหมื่นสาม
สามหมื่นเก้ากับหมื่นสี่เป็นห้าหมื่นสาม
เอาสิไปฮะ
ห้าหมื่นสาม
ได้ห้าหมื่นสามเจ๊เจ้าจ่ายมาห้าหมื่นสาม
เอา อันนี้สามหมื่นเก้าเต็มเลย
อ๋อมันได้พะโล
สามหมื่นเก้า
อืม
สามหมื่นเก้ากับ
วันนี้เต็งตามหมื่นสี่
กับอีกหมื่นสี่
ก็ได้ห้าหมื่นสาม
อืม มาอีกหมื่นสี่
สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่
อ่าครบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้าสิบ
เท่าไหร่
สองสี่หกสิบเอ็ดสิบสองครับ
ของของข่อยผู้เดียวบ่หมื่นสองมันบ่นี่
อืมได้เต็งสองเดี๋ยวตอนนี้
ครบ อ่าเต็งสองมานี่
เต็งสอง
เต็งสองนะจ๊ะ
เต็งสอง
เต็งสองของข่อยหมื่นหนึ่งได้สามหมื่นเอ้ยได้สี่หมื่นรวมทุน
เออ ค่อยกันสี่หมื่นด้วยกัน <laughs> เต็งเต็งสองอะ
ของเจ้ามันเจ็ดพันบนบอก
บ่บ่เอา
เดี๋ยวเนี่ยตัว
อ๋
เอาเอาเต็งห้าเอา
เต็งเต็งสี่นี่เต็งเจ้าเต็งหาหมื่นหนึ่งบ่แม่นบ่เพิ่นเอา
อ แม่นแม่นค่ะ
เออ
มาเต็งสอง
เออเต็งห้า
อ๋อ
ข่อยเอาเต็งสี่ของเพิ่นเจ็ดพันนี่ข่อยมากัก
เออ
อ๋อ
กัก
แมน
อ๋อ
สองตามอันนี้เท่าไหร่เจ๊
ได้ซ้ำกัน
สี่หมื่นหก
สี่หมื่นครบนะจ๊ะ
นะของอีกสี่หมื่น
ได้ซ้ำกันเลย
ทางเพิ่นสี่หมื่น
อืม
สี่หมื่นสี่หมื่นของข่อยของข่อยเจ็ดพันเจ็ดพัน
ออกก็ไปแต่สั่ง
เอาข่อยข่อยให้เต็งสามซะข่อยเต็งสามซะสามพันหาซะข่อยบ่คิดหลายดอกสามพันหานี่สามพันหาเอาสิเอาสิอันนี้สามพันอันนี้สี่พันสามสามเก้าหมื่นสอง
สามสี่สิบสอง
อันนี้อันนี้ให้ผู้ใดเนี่ย
สาม
อันนี้นะสี่หมื่นนะ
สามสี่สิบสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสองกับอีกแปดพัน
อืม เอา
อ่าสี่หมื่น
หก
หมื่นสองกับอีกแปด
ครบนะ
อีหยังจะบอกอีหยังเหลืออีหยังนี่
พัน กัก
อ่ะ
หมื่นสองกับอีกแปดพันเป็น
หืม
สองหมื่นพอดีได้สองหมื่นพอดี
สามสองหมื่น กักเจ็ดพัน
เปิด
สองหมื่น
เปิดได้
ข่อย
เจ๊เจ๊อีกแล้ววะ
ข่อยเอาเต็งซีมากัก
เจ๋งเรากระเจ๋แล้วผู้เดียว
สองหมื่นเจเจไปกักหกห้าไง มันออกช่องช่องช่องไง
เอาหก
เป๋าใจกันยกกันลงถือ
ครบจ้า thank you แล้วแล้ว
เลี้ยวไป นี่ จะเลี้ยวแล้ววะว้า
โอ้เจเพิ่นเขย่าดีเนาะ
เกียร์ทางกินเงินโด เดี๋ยวอย่าเป็นยาก
เพิ่นเขย่าดีเด้เป่าเพิ่นเขย่ามาเป่านี่บ่แม่นธรรมดาได
นั่งถาโดดเงิน
ใครเอาดีซุ่มลงก็ลงถือดิ
นั่งถาโดดจะเบามาก
แม่นธรรมดานะ
ก็รับค่า
เออ
ก็เสียเงินก็รับค่าเด้ได้เงินยังสิมาเบาอยู่
เออ
นี่
สี่
นี่
ให้ฟ้าเปิดได้เอาบ่น่ะ
เอา
เนี่ยมันแต่ก็ที่ว่าที่ออกหาสองเยอะมันออกอย่างหกหกหกสี่สองบ่กักหกสี่
นั่นแหละ
กักหกสี่ตัวหกสูง ตัวหกสูง
ข้าวหกชีข้าวหกชี
งานละสามพัน
หกสี่
โอ้สี่สองนี่อันตรายว่ะหกสี่สองว่ะ
อะไร เออ
ไปอยู่หกสูงเลย
เออ
ไป
อ่ะอาเจ๊เดินมาเดิน
เออเอาวะเดินมาเจ้เดินมา
บ่
เดินมาบ่
เอาไปด้วย
เดินมา
มาเดิน
บ่เดินเปิด
กินดิบๆนี่สำบาย
กินดิบๆเปิด
เอ้ยดิกินมาได้กินบ่
เออมันชีดิบไปได้เลยเนี่ย
กินมาได้
กินโปมแล้ว เป็นพยานในตามเรียบร้อยบ่มีคนถือจักคน
สมน้ำหน้าจะได้ไม่ต้องพูด ฉันกิน
ขึ้นขึ้น
สองมาอีกแล้วว่ะ
ให้เจ๊เจ๊เอาขึ้นเนี่ย
บ่กล้าติ
เออประกล้าศจับได้เจ๊
เออย่าน
สองไป
กล้าจับเจ๊มาประจับ
เด้โดนอะเพิ่นย่านเด้
นางอยู่ซื้อเจได้เงินหนึ่งกว่า
นั่งซื้อก็ได้เงิน
บ่ต้องนั่งอยู่ซื่อๆนั่นล่ะดีแล้ว โอ้เพิ่นก็ยาวดีว่ะ โอ้ขอเถอะเลยไปอีกแล้วมาสองต่อ เป๋าสองนะลง
โอ้จะมันสาดบ่อีเปล่า
เจ้าครับ โอ้
จะสิมากดใบยางไงกดใบแล้วก็สิได้บ่เงินโอ้
เอา ข้างล่างก็จะตกใจพุ่น
อืม
เขาสิขึ้นมาลาหัวติรับผิดชอบไปโลดคนนั่งอยู่บันไดก็มีคนหนึ่ง
เกือบถ้วยแตก
เอาอยู่บ่
เอาเบิด
บ่มีสองบ่กินเขาว
เอาพัดลมคือปิดใบหั่นเปิดไหมมันหอนมาทาง มันปิวหันมาพี่หมุนขานมาพี่
บอมันปิว
เฮ้ยอิหยังกันน่ะ
เต็งห้าห้า
เอากันนะติงสองมา
หาสี่หาสี่เจ็ดใบ
ไปหมุนเร็วเปิดแล้วก็หมุนมาทาง
เจ็ดใบหาสี่
เป่าสองอีกแล้วเป่าสองอีกแล้ว
หาสี่เต็งห้า
พอเปิด เปิดเด็กสามเลย
สี่บ่มี
เออ
ห้าห้าสองห้าสองดีกว่า
เอาหกสองมา
สามพัน
สามพันเปิดหาสองเบาดอกอันตราย
ห้าสองสอง
เรียบร้อยเต็มเครื่องเอาวะเจ๊เอาไหม
นั่งกินดิบอยู่สำบาย
ห้าสองสอง
บ่
ห้าสองสอง
เออ
ได้ทึนจังสิเอา
เอาวะนี่มันบ่มีสองหรอกนะเสื้อคนนี่
เอาอะเอาแม่
อืม
เปิดสนะ
มันอยู่
บ่มีเหลือสอง
นั่น
โอ
นี่เห็น้บ่
ถึกเต็งหา
ผมบอกแกแล้วว่ามันบ่มี
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
สองผมบ่อยากเอาซื่อๆนี่แหละ
เรียบร้อยเลยข่อยข่อยเสีย
เต็งหกสองหมื่นเออตังหกสองหมื่น
คัน คันบ่เอาก็เอาใส่หก
หกสองหมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นเนาะ
อืม
ทั้งหมดโอ้ตายแล้วลงมาถึงแล้วข่อยวันนี้
เจียเจียเจียเอาเอาสองนี้มา
หนึ่ง
เห็นบ่นางบ่ยากได้กินเลย
ห้าหก แปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปสี่หมื่น
เนี่ย
เต็งห้าโอเคไปชม
โอ้
ชมน้ำหน้า
ตายตายเป็นจังซี่
พอได้ของเขาได้เยอะเย้ยมา
มา
ไม่
ดูสองอีกเหรอหาหาหาไม่นะหาเอาไหม
ไปแล้วไป
ประมาทบ่ได้แล้วบัดนี้เราต้องละเอียดแล้วเสียเงินคืนแล้วได้มาโอ้โหเพื่อสิได้มาเงินทอง
หามาไหมมาสอง
หายาก นี่คือการเสี่ยงดวงนะจ๊ะ เพื่อความบันเทิง แม่นบ่เจ๊
แม่น
หกกระไทยสอง
อันนี้ทำเพื่อความบันเทิง
ห้ามห้ามโมโหนะจ๊ะ
ห้ามเล่นการพนันถ้าบ่ย่อเย้ยฉันฉันไม่โมโหหรอก
เมื่อ
เงินก็กินยังจะมาเย้ยอีก
สี่สอง
เอามาให้แน่นสิยากให้
เอา
เออ
สี่สองต่ำสองไป
ห้าสี่สี่สองแม่นบ่
อืม
ห้าสี่
เสียงหกหมื่นหนึ่ง
เออเอารถ
มาบ่บ่บ่
เอาไหม เอามันอยู่ต่ำสองนี่
บ่พอพอพอแล้วพอแล้ว
มันน่าสมาอยู่
อืมอยากให้ได้ก็ได้
อ่ะเห็นบ่
เอาไป
อ่ะ
เจเดือนนะเอาบ่เอาเอาเลย
เอาไหม
พอแล้ว
หกสี่กับเต็งหา
เออ
หาต่ำหาต่ำ
ไปทำมันละ
หกสี่
สองใบ
ห้าสามห้าสามสองไปเปิด
สามจักตัว
นี่นี่นี่เอาตำหาเนี่ยไปเลยหาจอมตำตำตำเลยเออจอมเลยเออนั่นละ
เตียงจำ
เปิดดูหา
จอม
จม
จอม
ตัวหาจักตัว
จอมจอมเลยลงลงลงบ่มีบ่มีหา
โอ้สามจักตัว
ห้าสามนั่นนี่
ห้าสามหกมา บาทเนี่ยเต็มเต็มเนี่ยเจ้าวัน
เสียสามหมื่นเหรอวะ
ถึงสองมามีด้วยจ้า
ขอเสียเต็งหาเต็มเต็มหกสี่
ทองบ่มี
อ้าว
ไอ้
ไหล
ข่อยเสีย
เธอตั้งหกหมื่นหนึ่ง
ขึ้น
ข่อยเสียเต็มเต็มนี่ว่าข่อยนี่ว่าเสีย
แม่งเสียสามหมื่นเลยข่อย
อันนี้จ่ายเต็งหานะเอาไหมเต็งหาไป
เดี๋ยว
ไปหาไอ้พระเอก
ไปหาผู้ใดบ่รู้
ห้าสามถึกด้วยนะ
หาสามถึงได้น่ะ
อืม
ห้าสามข่อยด้วยนะ
กี่ใบน่ะหาสาม
สี่ใบสามใบ
ข่อยข่อยเอาจากใช้ขึ้นมาห้าสาม
มันแนวข่อย
ข่อยเอามาจากไส
ที่สอง
เอาไป
ที่สองบ่เอา
หกสี่
อิหยัง
ขึ้นหกขึ้นขึ้นหกสี่ไป
เออข่อยข่อยเอาจากหกสี่น่ะมา เอ้ยข่อยเอาหกสี่ไปใส่ห้าสี่
บ่รู้คือกันมื้อนี้บ่ได้เล่น
เดี๋ยวเอาใจตัวนี้มาสักก่อนเอาเต็งหามา
นี่เอาไปก่อนตายเตียงหาแล้ว
เอาเต็งหามาเต็งหามา
อันนี้กากนี่เอาไป
เต็งหา
จ่ายแล้วนะ
กล้าไป
จะข่อยเอาแล้วสองหมื่นวะ
อืม
กักสองหมื่นเต็งห้าเดี๋ยวไล่ไล่ไล่เต็งสามดิเต็งสามไอ้สามหมื่นเนาะข่อยเสียข่อยมากักหาตาม
นี่ โอเคเต็งหก
เอาไป
หมื่นหนึ่งเนาะ
ห้า
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สาม
เดี๋ยว
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอาเต็งเต็งหกเอาไปใ
เสียคนละสามหมื่น
อืม
จะไปใส่หาต่ำ
ห้เต็งหก
ข่อยเสียสามหมื่น
เสียสามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะครบข่อยซ่อมแค่สามหมื่น
โอเค
ผมเพียงสามหมื่นตำหาขึ้นขึ้นสามหมื่นเอาลงจอมสองลงตำ
เออเจ้าข่อยซ่อม
อืม
เสียสามหมื่นเก้าสิบ
สามหมื่น
เสียคนละสามหมื่น
เอาบ่เอาสองหมื่นน่ะ
อุ้ย
สองสามสี่ห้า
เจ๊บอกเสียมาเยอะ
แปดเก้าสิบไป
อืม
ครบยัง
ข่อยมักห้าไหมเสียดายแล้ววะบ่ได้เต็งห้า
เจ้าเต็งก่อนเดียว
โอ้เต็งเออเต็งแค่หมื่นเดียวเนาะเขย่าเจ
เอา
ยาวยาวสอง
เอาวะนี่
เอา
เอาร้อยเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์นะ
เจ้าแต่ให้คอยขยับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แต่อย่าคอยขยับมาจะฟังบ่ออก
หกสูง
เอามาขนาดกักหกห้า
อืมไปไทย
เต็งสามเต็งสาม
สามมีสายอยากเว้ย
ตามเอวให้แน่สิบใบไม่เลย
เดี๋ยว ต่ำสาม
โอ้
หมดยัง
มาแล้ว เอาไหม
ไม่อยากยากใช่
เจ๊ที่เอาเลยเนี่ย
เอาไหมเจ๊
เอาแต่ไหม
นี่เลย นี่เต็งสามเท่าไหร่
อืม
เต็งสามสองหมื่นต่ำ
ทั้งหมดสามหมื่น
นี่เลย นี่เลย นั่นแหละ นี่เลย นี่เลย นี่นะว่ารู้เท่าไหร่
เอียวนี่
นี่นะหกหาหกสูงนี่กักหกหานี่เอาไว้คอยสู้แล้วตอนนี้
เอาฟังนะเจ๊
เออ
อืม
ทั้งหมดนะ อยู่ผ่าปาก
เออเนี่ยมันอยากจะเป็นหมื่นหนึ่งมั้งเนี่ย
ผ่าปากกักสามต่ำนะ
เอา
ผ่าปากกักสามต่ำ
ไป
เปิดคนสวยเปิดดูสิ
เปิด เอาเปิดสิ
กากสามตำมัน
เลขที่ออกไม่ต้องจับ
บ่
เอาไว้หันละ
นี่กากสามตำมันเต็งสี่อย่างเดียวเอาไหม
แมน มันหลายตาแล้วคอยสิจำบ่ได้คอยเอามาสองรอบแล้ว เลขที่ออก
สี่แล้วก็สี่
สาม
หกหก
สามแล้วก็หกสามสองเมตรจ้า
โอ้
สามสองเมตร
ไปเสียเต็ง
แล้วหกสูงเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเสีย
หกสูงถึกด้วยนะ
หกสูงมัน
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหมื่นหนึ่ง
ไปเสียห้าพันเสียคุณไปห้าพัน
โอเค รู้เรื่อง
บัดที่นี่อยู่กากสามตำ
อืมสองมา
สมอีก
สามหมื่นน่ะ
สามหมื่น
สองหมื่น
เจ้าเอา
สอง
ห้า
ติงผู้ใดเอาติงสามข่อยไป
นี่นี่นี่
สองหมื่นห้า
สองหมื่น
สองหมื่นข่อยได้หกหมื่น
เออหกหมื่น
หกหมื่นข่อยตีออกสามหมื่นตัวนี้
เออ
ข่อยได้แค่สามหมื่น
ได้สามหมื่น
เอา
สามหมื่นสามหมื่นข่อยเสียหกสูงสามหมื่นเจ้ากันโละกันไปเลย
เออโต้กัน
ทั้งหมดเป็นของข่อยตัวนี้
เออ
อืมจ่ายหมื่นห้า
จ่ายหมื่นห้า
แล้วเราฉากแรกของข่อยเด้ฉากแรกอะ
เดี๋ยว
กากหกหากัน
เออหกหาฉากแรก
เก้าหกห้าจังหมื่น
หมื่นเดียว
หมื่นหนึ่งอ่ะหมื่นหนึ่ง
อ่าโอเคฉากแรกขนาดพ่อจบ
หมื่นห้ามันก็สิสองปึก
หมื่นหนึ่ง
ข่อยเสียห้าพันหกสูง
แม่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
โอ้มาสามสองเมตรแล้วเนาะ
สิบห้าเอาไป
สามสามแล้วมาหกเสยว่ะ